สำหรับคนรักละครเพลงและคนรักดิสนีย์ทุกคน ผมเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จัก สาม เพลงนี้ครับผม
You're not hurt again. I swear I'll give my life for you. A whole new world, a dazzling place I never knew. Who is that girl I see staring straight back at me?
และถ้าผมบอกว่าทั้ง สาม เพลงที่ยกมาให้ฟังเนี่ยมีเสียงร้องเวอร์ชัน original มาจากผู้หญิงคนเดียวกันล่ะครับ ผู้หญิงคนนี้คือหนึ่งในตำนานและ Icon แห่งโลกละครเพลง ผู้ที่แจ้งเกิดอย่างงดงามที่ West End และ Broadway ตั้งแต่อายุเพียง สิบแปด ปี ได้ชื่อว่าเป็น Pride of the Philippines หนึ่งใน Disney Legend ที่ทลายทุกกำแพงเชื้อชาติ สร้าง Impact ที่ดีให้กับวงการ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมมาแล้วทั่วโลกผ่านผลงานอันโดดเด่นตลอดระยะเวลาทำงานกว่า สี่สิบห้า ปี ทั้งบนเวทีและในจอ และในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบหก พวกเราคนไทยทุกคนจะได้มีโอกาสสัมผัสเสียงแห่งความทรงจำนี้ และตำนานแห่งโลกละครเพลงอีกครั้งในคอนเสิร์ตครั้งแรกของเธอที่ประเทศไทยในรอบ สิบห้า ปี สวัสดีครับ ผม BM Broadway Boy และในวันนี้นะครับผม บี เอ็ม อยากจะมาแนะนำรายการใหม่ ที่จะมาเล่าเรื่องราวบุคคลที่น่าสนใจของทั้งโลกละครเพลงและโลกภาพยนตร์นะครับผมเขามีแง่มุมอะไรที่น่าสนใจบ้างทำไมพวกเราต้องรู้จักเขาและมีอะไรที่กำลังรอเราอยู่ในอนาคตอันใกล้ครับผม นี่คือรายการ Spotlight และประเดิมตอนแรกของรายการใหม่ของเราด้วยเรื่องราวของเธอคนนี้ครับ Lea Salonga ก่อนที่เราจะไปต่อกันนะครับผมถ้าใครเพิ่งมาใหม่เนี่ยก็ขอต้อนรับทุกคนสู่ช่อง BM Broadway Boy และอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ช่องเราไว้นะครับผมเพื่อให้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากทั้งโลกภาพยนตร์โลกละครเพลงและก็ซีรีส์ครับผมคือจริงๆแล้วว่าเบียร์มาอยากจะทำรายการแบบเนี้ยมาตั้งนานแล้วนะ เพราะว่าที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น At the Movies Let's Binge หรือว่า Take a Seat เนี่ยเราคุยกันถึงประเด็นหรือว่าเรายกภาพยนตร์หรือซีรีส์หรือว่าสตูดิโอมาคุยกันใช่ไหมแต่ว่าผมว่ามันก็มีเรื่องราวของคนหลาย ๆ คนในวงการเนี่ยที่มีอะไรที่น่าสนใจและอาจจะมีแง่มุมที่เราไม่รู้จักมาก่อน และถ้าเราพูดถึงคำว่า Icon แห่งโลกละครเพลงเนี่ยทุกคนจะนึกถึงใครครับผม บางคนก็อาจจะนึกถึงแพตตี้ลูโพนออดราแมคโดนัลด์หรือว่าจะเป็นคนอย่างจูลี่แอนดรูส์เบอร์นาเดตพีเตอร์สใช่ไหมครับผมแต่คนหนึ่งเลยนะครับผมที่เชื่อว่าอยู่กับพวกเราคนไทยมานานนะครับผมแล้วก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนต้องชอบผลงานของเธอทั้งในโลกของละครเพลงโลกของดิสนีย์แล้วก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยต้องโตมากับเสียงร้องของเธอ แล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจจากผลงานของเธอแน่นอนครับผม เธอคนนี้คือ Lea Salonga ครับ Lea Salonga หรือชื่อเต็มมาเรียเลียคาร์เมนอิมูทันซาลองกาคือนักร้องนักแสดงเชื้อสายฟิลิปปินส์ที่อยู่ในวงการมายาวนาน ซึ่งเธอเนี่ยเข้าวงการมาตั้งแต่ตอนที่เธอ เจ็ด ขวบเลยนะครับผม หนูน้อยเลอาเนี่ยเธอก็ได้เริ่มต้นงานแรกในสายนักแสดงด้วยการเป็นนักแสดงละครเวทีเลยนะครับผม ซึ่งเลอาเนี่ยเธอได้เดบิวต์เส้นทางการแสดงกับโปรดักชันของ Repertory Philippines กับเรื่อง The King and I ในปี หนึ่ง เก้าเจ็ดแปด และอีก สอง ปีให้หลังเนี่ยก็ step up ขึ้นมารับบทนำเป็นหนูน้อยแอนนี่ในละครเพลงเรื่องแอนนี่ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ และ หนึ่งเก้าแปดสี่
Just thinking about tomorrow clears away the cobwebs and the sorrow.
เสร็จแล้วก็ต่อยอดผลงานการแสดงกับทาง Repertory Philippines อีกครั้งในเรื่อง The Sound of Music และ The Fantastics ครับผมและในระยะเวลาเพียงไม่กี่ปีเนี่ยเธอก็ได้ชื่อว่าเป็นหนูน้อยเสียงสวรรค์ที่มีทั้งเสียงร้องที่ก้องกังวาน ทรงพลัง และสามารถสื่อสารอารมณ์ได้หลายมิติครับผม และในระยะเวลาเพียงไม่กี่ปีเนี่ย Lea Salonga อายุ สิบ ขวบนะครับน้องก็ได้เดบิวต์อัลบั้มเดี่ยว ได้เล่นหนัง เป็นพิธีกรรายการทีวี แถมได้ขึ้นคอนเสิร์ตและได้ร้องเพลงต่อหน้าประธานาธิบดีและคนสำคัญสำคัญของทั้งฟิลิปปินส์แล้วก็ทั่วโลกหลาย ๆ งานเลยนะครับผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จมาตั้งแต่เด็กเรียกว่า success ในประเทศของเธอเนี่ยตั้งแต่ยังไม่เข้าวัยรุ่นเลยนะครับผมจริง ๆ แล้วสำหรับคนหลาย ๆ คนเนี่ยจริง ๆ มีความสำเร็จขนาดนี้ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่เป็น big achievement แล้วก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วใช่ไหมแต่กับหนูน้อย Lea Salonga เนี่ยจริง ๆ เธอมีความสามารถที่ผมว่ามันหาตัวจับยากและรอคอยวันที่เธอจะดังระดับ international ครับผมซึ่งจุดเริ่มต้นของการที่ Lea Salonga เนี่ยได้เป็นดาราระดับซูเปอร์สตาร์ระดับโลกเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นที่ปี หนึ่งเก้าแปดแปด ครับผม ในปี หนึ่งเก้าแปดแปด นะครับผมถือว่าเป็นปีที่สำคัญมาก ๆ เพราะว่าหนูน้อย Lea Salonga เนี่ยกำลังจะได้ออกอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มที่ สอง และกำลังจะได้ขึ้นร้องเปิดให้กับศิลปินดังอย่าง Stevie Wonder ครับผมแต่ในปีเดียวกันเนี่ยมันเป็นปีที่ทางทีม casting ของละครเพลงชื่อดังระดับ West End เนี่ยเดินทางมาที่มะนิลา เพื่อเฟ้นหานักแสดงคนใหม่ เพื่อไปเป็นนักแสดงหลักหรือเป็น lead production ใหม่ระดับ Mega Musical ของพวกเขาครับผมละครเพลงเรื่องนั้นก็คือ Miss Saigon ครับละครเพลง Mega Musical เรื่องดังจากผู้เขียนอลันบูบลิวและคลอดมิเคลชวนเบิร์กและโปรดิวเซอร์แคมรอนแมคกินทอชนะครับผมซึ่งพวกเขาเนี่ยเพิ่งมีความสำเร็จระดับโลกมาแล้วกับโปรดักชันอย่าง Les Miserables นะครับผมซึ่งใน Miss Saigon เรื่องราวใหม่ของทีมนี้เนี่ยณตอนนั้นนะครับผมซึ่งในเรื่องใหม่นี้เนี่ยทางทีมงานทุกคนต้องเดินทางมาไกลถึงที่ฟิลิปปินส์เลยนะครับผมก็เพราะว่าตัวเอกของเรื่องอย่างคิมเนี่ยคือจุดศูนย์กลางของเรื่องราวที่เป็นสาวเอเชีย หญิงสาวที่ทำงานในซ่องดรีมแลนด์ที่ไซ่ง่อนและได้ผูกสัมพันธ์กับทหาร จี ไอ ชาวอเมริกันท่ามกลางความร้อนระอุของสงครามเวียดนามที่ความรักสุดลึกซึ้งได้แปรเปลี่ยนกลายเป็นโศกนาฏกรรมสุดเศร้าครั้งยิ่งใหญ่และบีบคั้นอารมณ์ขั้นสุดเลยครับผม และจากที่ทุกคนรู้จากในคลิป wicked ที่เคยเล่าให้ฟังเมื่อปีที่แล้วเนี่ยแนว Make a Musical เนี่ยหนึ่งในสิ่งที่เป็นจุดขายหลักเลยก็คือการที่ละครทั้งเรื่องมันเป็น sung through นะครับผมนั่นก็คือร้องเพลงทั้งเรื่องไม่มีจุดที่เป็นบทพูดเลยนะครับผมซึ่ง Miss Saigon เนี่ยก็อย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่นะครับเป็นหนึ่งในเรื่องที่ทรงพลังมากๆ แล้วก็ร้องเพลงเยอะมากๆจริงๆ ทางทีมผู้สร้างเนี่ยเขาก็ต้องการนักแสดงสักคนที่ไม่ใช่แค่ร้องเพลงเก่ง และร้องเพลงได้แต่ต้องสามารถยืนระยะการร้องเพลงทั้งเรื่องได้ และต้องสื่อสารอารมณ์ได้หลายมิติ อย่างที่ตัวละครคิมเขาต้องการด้วยนะครับผมและเมื่อนั้นแหละครับผมที่โอกาสมาถึง Lea Salonga ครับซึ่งเธอก็สามารถเอาชนะหญิงสาวในมะนิลากว่าหลายร้อยคนออดิชั่นอยู่ยาวนานหลายรอบ และต้องบินไป work กับทีมงานที่ลอนดอนกว่า สาม วันเต็มๆ จนเธอสามารถคว้าบทนี้มาได้ครองสำเร็จครับผมและอีกประมาณเพียงแค่ หนึ่ง ปีให้หลังเนี่ยความสามารถของเธอก็ได้ประจักษ์ออกสู่สายตาผู้ชมที่ West End ในวันที่ ยี่สิบ กันยายนปี หนึ่งเก้า เก้าแปดเก้า ครับ miss saigon เนี่ยก็ได้เปิดการแสดงต่อหน้าผู้ชมอย่างเป็นทางการ และอีก สอง ปีให้หลังเนี่ย mega musical เรื่องดังเรื่องนี้เนี่ยก็ได้เดินทางมาแสดงที่บรอดเวย์และเอาชนะใจผู้ชม และนักวิจารณ์ได้อย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับผมและเมื่อนั้นเองแหละครับผมที่ Lea Salonga เนี่ยก็ได้แจ้งเกิดระดับ international ครับผมในบทนี้นะครับ Lea Salonga ก็สามารถคว้ารางวัล Best Actress in a Musical หรือนักแสดงสาว musical ยอดเยี่ยมมาได้สำเร็จทั้งจากฝั่ง Olivier Awards และ Tony Awards ครับและในฝั่ง Tony Award นะครับผมเธอได้สร้างสถิติเป็นนักแสดงเชื้อสายเอเชียคนแรกที่ชนะรางวัล Best Actress in the Musical และเป็นคนที่เด็กที่สุดลำดับที่ สอง ที่ชนะรางวัลนี้ด้วยนะครับ ถือว่าแบบเป็นโอกาสที่แจ้งเกิดแล้วเปลี่ยนชีวิตของ Lea Salonga ไปเลยนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็ดูสุดยอดแล้วใช่ไหมการที่คนคนหนึ่งเดินทางจากฟิลิปปินส์เป็นคนที่ดังจากฟิลิปปินส์มาแล้วมาแจ้งเกิดในละคร West End และ Broadway กลายเป็นนักแสดงเบอร์หนึ่งเป็นนางเอกละคร West End และ Broadway เนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไร big achievement อาจจะเป็นจุดสูงสุดแล้วอะแต่สำหรับ Lea Salonga เนี่ย miss saigon เนี่ยเป็นแค่เพียงจุดเริ่มต้นครับผมสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปเนี่ยทำให้ Lea Salonga เนี่ยกลายเป็น Icon ระดับโลกครับผมในช่วงต้นปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เนี่ยหลังจากที่เธอเล่น miss saigon ที่บรอดเวย์มาได้ประมาณเกือบปีนะครับหนึ่งในผู้ชมที่ได้แวะเวียนมาชมการแสดงของเธอที่เธอแสดงเป็นคิมเนี่ยคือ casting director ของ Disney อย่าง Albert Tavares ครับผมซึ่งเขาประทับใจ Lea Salonga ขั้นสุดถึงกับเขียนโน้ตอะไว้ที่ทีมงานแล้วบอกว่าขอให้ Lea ติดต่อเขาหน่อยเพราะว่ามีโปรเจกต์สุดลับของ Disney อยากชวนให้มาร่วมงานด้วยครับผม Lea Salonga ก็ตื่นเต้นมาก ทาง agent ก็ติดต่อให้ Lea Salonga ไปเจอกับ casting director คุณอัลเบิร์ตคนนี้ใช่ไหมแล้วคุณอัลเบิร์ตก็ขอให้ Lea Salonga ร้องเพลงให้ฟังครับผม ซึ่งเลอาเนี่ยเขาร้องเพลงนี้
Up where they walk, up where they run, up where they stay all day in the sun, wandering free. Wish I could be part of that world.
และจากเพลงนั้นเนี่ยเพลงที่สำคัญมาก ๆ ของยุค Disney Renaissance อย่าง Part of Your World เนี่ยมันก็นำให้เลอาเนี่ยได้ไปร้อง demo เพลงเพลงนี้ครับ
A whole new world, a dazzling place I never knew.
และจาก demo อ่ะมันก็กลายเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าพอทางดิสนีย์ได้ฟัง demo เสียงของเธอเนี่ยทางดิสนีย์เนี่ยเขาก็ได้มอบโอกาสครั้งยิ่งใหญ่ ขอให้ Lea Salonga เนี่ยเป็นเจ้าของเสียงร้องเพลงของเจ้าหญิงแจสมินในภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Aladdin ครับผม ซึ่งก็สร้างประวัติศาสตร์ทำให้ Lea Salonga เนี่ยเป็น first Disney Princess of Color นั่นก็คือเจ้าหญิงดิสนีย์คนแรกที่เป็นคนผิวสีหรือเป็นคนที่เชื้อชาติอื่นที่ไม่ใช่อเมริกันนะครับผมก็ยิ่งใหญ่มากๆ ส่วนเพลง A Whole New World ที่เป็นเพลงสำคัญมาก ๆ ที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วเนี่ยพอตัดออกมาโปรโมทเป็นซิงเกิลเนี่ยเพลงนี้ติดชาร์ตแพลตินัมติดต่อกันถึง สาม ครั้งเลยนะครับผมคือเรา recap กันนิดนึงนะครับผม หนึ่งเก้าแปดแปด คือ Lea Salonga Audition Miss Saigon หนึ่งเเก้าแปดเก้า ถึง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เล่น miss saigon ที่ West End กับ Broadway และ หนึ่งเก้าเก้าสอง อ่ะได้เป็นเจ้าหญิงแจสมินได้ร้องเพลงเจ้าหญิงแจสมินใน aladdin อ่ะคือดูดิ มันแบบเป็น step ที่มันยิ่งใหญ่มากๆ แล้วชีวิตคนคนหนึ่งอ่ะมันสามารถ achieve สามสิ่งนี้ในเวลาแบบเพียงแค่ไม่กี่ปีอ่ะผมว่ามันเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากๆ แล้วมันเป็นอะไรที่วิเศษมากๆ มหัศจรรย์จริงๆสำหรับชีวิตของ Lea Salonga ครับ ทีนี้ที่เราเล่ามาทั้งหมดเนี่ยคือหมุดหมายสำคัญแล้วก็เหตุการณ์สำคัญเรื่องสำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นกับ Lea Salonga ใช่ไหมแต่ว่าผมก็ตั้งคำถามครับว่าอะไรที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยถูกเรียกว่าเป็น Icon หรือเป็นคนสำคัญของวงการแต่ละวงการครับผมก็ผมก็มานั่งคิดว่าอะไรที่ทำให้ Lea Salonga เนี่ยนอกจากจะเป็นที่นับหน้าถือตาเนี่ยเธอยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่รักละครเพลงรักดิสนีย์แล้วก็อยากเป็นนักร้องแบบเธอบ้างนะครับเบลก็ตกตะกอนออกมาได้ สอง ข้อ ที่เบลคิดว่า สอง ข้อนี้แหละเป็น สอง ข้อที่ทำให้ Lea Salonga เนี่ยกลายเป็นคนสำคัญเป็นแถวหน้า แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมทั่วโลกเลยนะครับผมข้อแรกที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับผมนั่นก็คือเสียงของเธอครับผมปกติแล้วเวลาเราพูดถึงหรือเรานึกถึงเสียงของใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยเราก็จะมี adjective อย่างเช่นแบบว่าก้องกังวานทรงพลังไพเราะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมส่วนใหญ่เนี่ยคนเราเนี่ยก็จะมี adjective ที่ match กันข้อหรือ สอง ข้อ แต่ว่าความพิเศษของ Lea Salonga เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันรวมอยู่ในคนคนเดียวกัน และมันสามารถถูกใช้งานได้อย่างอิสระ แล้วก็support การสื่อสารทางอารมณ์ในการแสดงทุกมิติเลยครับผม Lea Salonga จะพูดเสมอนะครับผมว่าที่เธอมีแรงบันดาลใจอยากทำได้แบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าเธอมีต้นแบบเป็นนักร้องอย่างแคเรนคาร์เพนเตอร์และก็บาร์บราสไตรแซนครับผมผมถือว่าอยู่สุดของทั้งสเปกตรัมการร้องเพลงเลยนะครับผมเรามีแคเรนคาร์เพนเตอร์เนี่ยที่เป็นคนที่ร้องเพลงได้อย่าง smooth ใส นึกถึงเพลงอย่าง Close to You หรือ Yesterday Once More ได้ใช่ไหมแต่ในอีกทางหนึ่งเนี่ยเราก็มี Barbra Streisand ที่ร้องเพลงได้ทรงพลังแล้วก็บาดลึกทุกๆ อารมณ์เลยอย่าง Don't Rain on My Parade นะครับหรือว่าอย่าง I'm the Greatest Star นะครับผมซึ่งการที่มีทั้งสอง quality เนี้ยที่ Lea Salonga เขาถือว่าเป็นไอดอลของเขาเนี่ยมารวมกันเนี่ยก็ทำให้ตกตะกอนแล้วก็รวมผสมกันจนกลายเป็น Lea Salonga อย่างที่เรารู้จักกันครับผม
This night would not be complete for me if I don't pay homage to one of my idols, Barbra Streisand.
นอกจากนี้เนี่ยถ้าพูดถึงคนที่เป็นไอดอลของ Lea Salonga ในฝั่ง musical เนี่ยก็ยังมีนักแสดงนักร้องอย่างจูลี่แอนดรูสแล้วก็อีเลนเพจนะครับผมที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณแม่ลีอาของเรา ซึ่งก็เช่นกันทั้งสองคนนี้ก็ถือว่าอยู่สุด สอง ทางของสเปกตรัมการเป็นนักร้องและนักแสดงละครเพลงเลยครับผมส่วนข้อที่สองนะครับผมจากเรื่องที่เราพูดว่าเสียงของเธอเนี่ยมีได้ทั้งไพเราะได้ทั้งก้องกังวานแล้วก็ได้ทั้งทรงพลังสามารถสื่อสารได้หลายมิติเนี่ยข้อที่ สอง ที่ทำให้ผมรู้สึกว่า Lea Salonga เป็น Icon จริงๆ ของวงการละครเพลงทั้งที่ West End แล้วก็ Broadway เนี่ยคือความที่เธอเนี่ยไม่ย่อท้อและก็ไม่ยอมแพ้ต่อทุกๆ อุปสรรคกล้าสู้ กล้าเดิมพันตัวเอง เพื่อทำให้เธอเนี่ยได้มายืนอยู่บนแถวหน้าของวงการครับผมมันมีอยู่เหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งครับผมที่ผมว่าพิสูจน์ข้อนี้ได้เลยนั่นก็คือเหตุการณ์ตอนปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ครับผมตอนนั้นเนี่ยสมาคมนักแสดงละครเวทีของอเมริกาหรือ Actors Equity Association เนี่ยเคยออกประกาศถึง Production Miss Saigon ที่กำลังจะมาเปิดการแสดงที่ Broadway ต่อจากที่ West End เนี่ยว่าทาง Actors Equity หรือ เอ อี เอ เนี่ยจะไม่รองรับให้ Lea Salonga มานำแสดงเป็นคิมใน Production Miss Saigon ที่ Broadway และขอให้ทาง Production เนี่ย cast คนใหม่ที่เป็น Asian American มาแสดงแทนครับผม แต่นั่นแหละครับผมความไม่ย่อท้อความกล้าสู้ของ Lea Salonga เนี่ยเธอก็กล้าเดิมพันตัวเองครับผมเธอก็พิสูจน์ความสามารถตัวเองทำหน้าที่ของเธอให้ได้ดีที่สุด แล้วก็ไม่ยอมปล่อยบทนี้ไปง่ายๆ และในเวลาเดียวกันเนี่ยทาง Production ที่นำโดยโปรดิวเซอร์อย่าง Cameron Mackintosh เนี่ยเขาก็กล้าสู้ให้กับ Lea Salonga ด้วยเหมือนกันครับผมเขาบอกว่าถ้าไม่ให้เลอามาเปิด production มาเป็น Original Cast แล้วมาเล่นเป็นคิมที่ Broadway เนี่ยเขาจะปิด production เลยเพราะเขาคิดว่าจะไม่มีนักแสดงคนไหนนะตอนนี้ที่เขาคิดว่าจะสามารถทำให้บทคิม work ได้ เขาก็ยื่นคำขาดเลยว่า Lea Salonga ต้องมานำแสดงเป็นบทคิมใน Original Cast ก่อน และถ้าไม่ให้เขาเนี่ยเขาก็จะปิด production นี้เลยเขาจะปิด production นี้ไปเลย แล้วก็คืนเงินที่ทุกคนซื้อตั๋วกันมาแล้ว หลักแบบ สิบ ล้านเหรียญสหรัฐออกไปให้หมดเลยนะครับผมก็ยื่นข้อเสนอนี้ไปกับทาง เอ อี เอ แล้วก็ทาง Broadway League ที่ดูแล Production Broadway เนี่ยจนสุดท้ายเขายอมทาง Broadway League และทาง Actors Equity ก็ยอมให้ Miss Saigon เปิดการแสดงต่อไปโดยมี Lea Salonga เป็นคิมนะครับผมแต่ละตัว Production เองเนี่ยก็ประสบความสำเร็จในทุกทางเลยได้รางวัลมากมาย ได้รายได้แบบทะลุเป้า Box Office และสามารถสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนใน Broadway ได้อย่างมหาศาลครับผมตัว Lea Salonga เองเนี่ยก็ได้รับฉายาเป็น ห้าสิบ ผู้หญิงที่สวยที่สุดของนิตยสาร People ในปีนั้นอีกด้วย และทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเนี่ยมันมันไม่ได้สำคัญเพียงแค่ว่า Lea Salonga ได้เล่นเป็นบทคิมใน Miss Saigon อย่างเดียวนะครับผมแต่ว่าการที่เธอไม่ย่อท้อการที่เธอกล้าสู้และกล้าเอาตัวเองเป็นเดิมพันเอาความสามารถของตัวเองเป็นเดิมพันแบบนี้เนี่ยมันเลยเป็นการกรุยทางและเปิดประตูให้กับนักแสดงคนอื่นๆ ที่ไม่ใช่เชื้อสายอเมริกันตรงๆ โดยเฉพาะ Asian ให้มายืนหยัดอยู่ในวงการละครเวทีได้ทั้งที่ West End และที่ Broadway ครับผมนักแสดงอย่าง Ariel Jacobs หรือ Eva Noblezada เนี่ยเขาพูดบ่อยมากๆเลยนะครับผมว่าถ้าไม่มี Lea Salonga เป็นแรงบันดาลใจเนี่ยพวกเธอก็อาจจะไม่กล้าเอาความสามารถตัวเองเป็นเดิมพันและอาจจะไม่กล้ายืนหยัด แล้ววันนี้เราก็อาจจะไม่มี สอง คนนี้มาเป็นนักแสดงนำใน production ละคร Broadway เรื่องดังๆด้วยนะครับและความไม่ยอมแพ้ของ Lea Salonga นี่นะครับผมก็นำให้เธอได้ไปสู่โอกาสดีๆที่ไม่มีใครเคยคิดนะครับผมว่ามันจะสามารถเป็นนักแสดงเอเชียมาเล่นได้นะครับผมอย่างเช่นการที่เธอได้เป็น Asian คนแรกที่ได้รับบทบาทสำคัญอย่างเอปโปนีใน Les Miserables ในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับผมที่เธอเนี่ยได้ร้องเพลงสำคัญอย่าง On My Own ครับผมที่สำคัญเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าตอนที่เธอออดิชั่นเป็นคิมให้กับ production Miss Saigon ตอนที่เขามาที่มะนิลาเนี่ยเพลงที่เธอร้องคือเพลง On My Own ของ Les Mis ครับผม
All my life, I've Been pretending.
เนี่ยมันมันวิเศษไหมจากเพลงที่ร้องเป็นเพลงออดิชั่นจนวันนี้ได้มาเป็นเอโปนินคนแรกที่เป็น Asian ด้วยครับผมและไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะ อีกไม่กี่ปีถัดจากนั้นเนี่ยในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เนี่ยเธอก็ได้รับโอกาสใหญ่ระดับโลกอีกครั้ง นั่นก็คือการเป็นเจ้าของเสียงร้องเพลงของ mulan ในแอนิเมชันเรื่องสำคัญของดิสนีย์
Must I pretend that I'm someone else for all time?
นอกจากนี้เนี่ยไม่เพียงแต่ว่าเธอจะเป็นคนที่ทำให้เพลง reflection เนี่ยดังไปทั่วโลกแล้วเนี่ยซึ่งก็นำมาสู่ปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยเธอได้ถูกรับเลือกโดยดิสนีย์ให้กลายเป็นหนึ่งใน Disney Legends ครับผมซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่ทางดิสนีย์เนี่ยจะมอบให้กับบุคคลสำคัญที่ได้สร้างประโยชน์ และได้สร้างความสุขให้กับผู้ชมผ่านผลงานของดิสนีย์มากมายเลยทีเดียวนะครับผมและเป็น Asian คนแรกที่ได้รับตำแหน่ง Disney Legends อีกด้วยนะครับและนอกจาก miss Saigon les miserables aladdin แล้วก็ mulan เนี่ยแม่ Lea Salonga ของเราก็ยังมีบทบาทเด่นๆอีกมากมายเลยนะครับ อย่างในปี สองพันแปด นะครับผมเธอก็ได้กลับไปที่ production les miserables อีกครั้ง และได้รับบทบาทผู้หญิงที่สำคัญมากๆอีกบทหนึ่งอย่างฟองทีนนะครับผมที่เธอก็ต้องร้องเพลงสำคัญอย่าง I Dreamed a Dream ที่เคยคว้าออสการ์ให้กับแอน แฮทธาเวย์ในเวอร์ชันภาพยนตร์มาแล้วครับผม
I dreamed a dream in time gone by, when hope was high and life worth living.
นอกจากนี้นะครับผมก็ยังมีละครเพลงอีกเรื่องหนึ่งอย่าง Allegiance นะครับผมที่พูดถึงเรื่องราวของครอบครัวญี่ปุ่นในอเมริกาที่โดนผลกระทบของสงครามโลกครั้งที่ สอง ซึ่งตัวละครของเธอในเรื่องเนี่ยมาพร้อมกับเพลงที่สำคัญมากๆอย่าง Higher ครับผม
Swing higher, higher than she dared, higher. How'd he swing so high and not be scared? Higher.
และอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมที่ บี เอ็ม ชอบเป็นการส่วนตัวเลยครับผมนั่นก็คือละครเพลงเรื่อง Once on This Island ครับผมเป็น Production Revival ของละครเพลงในตำนานที่เธอได้นำแสดงเป็น Erzulie นะครับผมเทพแห่งความรักที่มาพร้อมกับเพลงที่โคตรเพราะอยากให้ทุกคนได้ฟังมากๆ นั่นก็คือเพลง The Human Heart ครับผม
This is the gift I give. Through your love, you'll live forever.
และนอกจากนี้นะครับผมเธอก็เพิ่งได้นำแสดงในละครเพลงอย่าง Here Lies Love ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ไปรับเชิญในซีรีส์ musical เรื่องเยี่ยมอย่าง Crazy Ex-Girlfriend ไปให้เสียงร้องเล็กๆ ในแอนิเมชันเรื่องสำคัญของปีนี้อย่าง Kpop Demon Hunters และล่าสุดนะครับผมหนึ่งในความฝันสูงสุดของ Lea Salonga ก็ได้เป็นจริงครับผมนั่นก็คือการที่เธอเนี่ยได้เป็นนักแสดงนำในโปรดักชันละครเพลงของ Stephen Sondheim ครับผมเริ่มต้นกันด้วยเรื่องอย่าง Sweeney Todd แล้วก็ Into the Woods ที่เธอมาทัวร์ในเอเชียนะครับผมแล้วก็บวกกับอีกหนึ่ง Tribute Celebration Review อย่าง Old Friends ครับผมที่เขาเอาฉากดังๆ ของละครเพลง Stephen Sondheim เนี่ยมาร้อยเรียงกัน เพื่อให้เป็นค่ำคืนแห่งการเฉลิมฉลองชีวิตของผู้ประพันธ์เพลงคนสำคัญที่เปลี่ยนวงการละครเพลงไปตลอดกาลเลยนะครับผมซึ่งเธอเองเนี่ยก็ได้นำแสดงกับอีกหนึ่ง legend ที่สำคัญมากๆของวงการละครเพลงอย่าง Bernadette Peters ครับผมทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยก็นำให้เธอเนี่ยได้รับรางวัลเกียรติยศอย่าง Distinguished Achievement in a Musical Theater Award ของรางวัล Drama League นะครับผมครั้งที่ เก้าสิบเอ็ด และในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือปีหน้านี้นะครับคุณ Lea Salonga ของเราเนี่ยก็จะได้รับดาวเกียรติยศที่ Hollywood Walk of Fame ใน แอล เอ ด้วยครับผมทุกคนต้องเคยเห็นใช่ไหมที่อยู่ที่พื้นน่ะที่เป็นดาวแล้วก็มีชื่อเนี่ย Lea Salonga ของเราเนี่ยกำลังจะได้ดาวนั้นอยู่ที่พื้นถนนฮอลลีวูดแบบตลอดกาลเลยครับผมที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยผมเชื่อว่าคนไทยหลาย ๆ คนเนี่ยต้องอยากดู Lea Salonga แน่นอนนะครับผมซึ่งคุณแม่ Lea Salonga เนี่ยเคยมาแสดงคอนเสิร์ตที่บ้านเราแล้วหลายครั้งเลยนะครับผมแล้วก็ในปี สองพันแปด เนี่ย Lea Salonga ก็เคยมานำแสดงใน production อย่าง cinderella ที่เปิดการแสดงที่เมืองไทยรัชดาลัยด้วยนะครับผมซึ่งนั่นก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ บี เอ็ม ได้ฟังเสียงร้องและก็ได้ดูการแสดงของแม่ Lea Salonga เป็นครั้งแรกด้วยนะครับผมแต่สำหรับทุกๆ คนที่ดูคลิปนี้เนี่ยและอยากฟังเสียงและอยากเห็น Lea Salonga ตัวเป็นๆเนี่ยไม่ต้องรอนานอีกต่อไปครับผมเพราะในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย Lea Salonga จะกลับมาแสดงคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบอีกครั้ง ครั้งแรกในรอบ สิบห้า ปีในประเทศไทยเลยนะครับผมกับ Lea Salonga Live in One Bangkok ครับผมซึ่งคอนเสิร์ตนี้จะจัดขึ้นในวันที่ เจ็ด มีนาคมปี สองพันยี่สิบหก นะครับผมเป็นการกลับมาครั้งประวัติศาสตร์ในรอบ สิบห้า ปีของเธอที่ประเทศไทยนะครับผมเป็นคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบค่ำคืนเดียวเท่านั้นนะครับผมกับประสบการณ์สุดพรีเมียมที่ Lea Salonga เนี่ยจะร้อยเรียงและก็ถ่ายทอดเรื่องราวของเธอผ่านเพลงดังๆ ระดับตำนาน ทั้งจากในจอบนเวที แล้วก็อื่นๆใดระหว่างทางด้วยครับผมนอกจากที่เราจะได้มาฟังเสียงสดๆ ของ Lea Salonga ที่ผมบอกเลยนะครับผมว่ามันคือแบบ once in a lifetime คือควรจะต้องฟังได้สักครั้งสดๆ ก่อนตายเลยนะครับผมแต่ว่าคอนเสิร์ตเนี้ยยังมากับการบรรเลงเพลงสดโดย Chamber Orchestra สุดยิ่งใหญ่ ยี่สิบเก้า ชิ้นเลยนะครับผมก็ถ้าใครอยากดูแล้วเนี่ยปักวันไว้เลยนะครับผม เจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบหก ครับ เตรียมจองบัตรกันได้เลยนะครับผมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ที่ Thai Ticket Major ครับผม และนั่นแหละครับผมก็คือเรื่องราวของ Lea Salonga ในตอนประเดิมตอนแรกของรายการ Spotlight ที่ช่อง BM Broadway Boy ของเรานะครับผมคือก็จริงๆ อยากทำรายการนี้มานานแล้ว แล้วก็รออยู่ว่าจะเป็นใครที่เราจะเริ่มมาเล่า พอเราได้ดูว่า Lea Salonga จะมาไทยในเดือนมีนาปีหน้าเนี่ยผมก็ไม่รีรอครับผมอยากมาเล่าแง่มุมหลาย ๆ แง่มุมที่บางคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน แต่เป็นแง่มุมที่เบมคิดว่ามันยิ่งทำให้เราแบบว่ารักเขาเข้าไปอีกทุกครั้งที่เราฟังเพลงเขาเนี่ยจะได้เจอมิติใหม่ ๆ ที่อาจจะไม่นึกมาก่อนนะครับผมแล้วก็เบียมอยากรู้มากเลยว่าแม่เขาจะร้องเพลงอะไรบ้าง ผมเดานะว่าไอ้พวกเพลงหลักๆ อย่าง reflection A Whole New World หรือเพลงจาก Miss Saigon กับ Les Mis น่าจะมาครบ แต่ว่าเบียมอะไปแอบส่องใน setlist ของคอนเสิร์ตเนี้ยที่ Lea Salonga ไปร้องที่เมืองนอกมาเนี่ย คือมันมหัศจรรย์มาก ซึ่งเราไม่รู้นะว่าเพลงเหล่านี้เนี่ยแม่เขาจะร้องในคอนเสิร์ตนี้หรือเปล่า แต่ว่า Lea Salonga ในคอนเสิร์ตต่างๆเนี่ยร้องเพลงจาก The Greatest Showman ร้องเพลงที่ Stephen sondheim แต่งจากเรื่อง Gypsy อย่าง Everything's Coming Up Roses ใช่ไหม แล้วก็มีเพลงใหม่ๆด้วยนะครับผม ร้องเพลง She Used to Be Mine เป็นเพลง musical ผู้หญิงที่ดังมากๆในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาจากละครเพลงเรื่อง Waitress นะครับผม แล้วก็มีเมดเล่เพลงของ Rodgers and Hammerstein รวมถึงเพลงจากเรื่อง Cinderella ด้วยนะครับผม เรามารอลุ้นกันว่าเพลงเหล่านี้จะมาปรากฏอยู่ใน setlist ประเทศไทยหรือเปล่านะครับผม แต่ว่า อาจจะไม่ต้องรอนาน เพราะว่า บี เอ็ม เนี่ยจะแอบไปถามมาให้ทุกคนครับผม ช่อง BM Broadway Boy ของเราเนี่ยได้รับเกียรติมาก ๆ จากผู้จัดนะครับผมให้ได้สัมภาษณ์ Lea Salonga ตัวต่อตัวออนไลน์นะครับ สิบห้า นาทีเต็มเลยนะครับผมก็รอคอยอะไรอยู่ในคอนเสิร์ต Lea Salonga Live in One Bangkok เนี่ยก็สามารถพิมพ์มาได้เลยนะครับผมที่คอมเมนต์ด้านล่าง แล้วก็ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์นี้นะครับผมคอนเทนต์รายการ Spotlight แล้วก็ใดๆอื่นๆของช่อง BM Broadway Boy เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ช่องของเราไว้นะครับผมเพื่อให้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากทั้งโลกหนังโลกเพลง แล้วก็โลกละครเวทีครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับผมก็ขอให้ทุกคนฟังเพลง Lea Salonga อย่างมีความสุข แล้วก็ขอให้ได้เจอมิติใหม่ๆที่อาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนในเสียงร้องของเลอานะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า และนอกเหนือจากนี้เนี่ยเจอกันที่คอนเสิร์ต Lea Salonga Live in One Bangkok นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ